ตอนนี้เราก็ได้งานรื้อนะครับผมส่วนงานรื้อเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญหน่อยนี่นะครับ การ protect คือพื้นที่ตอนนี้เราหน้างานเป็นพรมซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยต้อง protect 100% เลยนะตรงพื้นเนี่ย ส่วนถ้าอย่างห้องนี้ครับเราก็จะรื้อผนังนี่ อยู่ครับเราก็จะ protect ส่วนที่ต้อง เสี่ยงต่อการกระแทกแรงเนาะบางทีช่างงัดเนาะปึ้งบูชีทบางทีเอาไม่อยู่นะครับก็ต้อง ใช้ ลูกฟูกช่วยด้วยนะครับผม อันนี้ก็เผื่อฝุ่นโดนเฟอร์นิเจอร์ของเขาเราก็ใช้ม้วนใส เราม้วนไว้นะครับ ก็ไปดูว่าช่างกำลังไล่ protect กันอยู่นะ อันนี้ก็กระดาษลูกฟูก รองรับการกระแทกได้ดี ตอนนี้โอกาสรื้อมาเจอเสาสูงแล้วเนี่ย ค่อยว่ากัน เราก็จะไปดูโซน ถ้าในแบบเราก็เรียกว่าโซนฝั่งขวากันนะครับผมที่ที่เราปรับปรุงทำการรื้อถอนเนี่ย 1,500 กว่าตารางเมตรเลยนะครับผมโหใหญ่มากเป็นตึกที่ใหญ่มากนะครับผม โซนขวานี้ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ว่าเราเริ่ม protect กันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมซึ่งทางที่เราจะเดิน แล้วก็ จะขนของเนี่ยเราจะ protect ให้เรียบร้อยนะครับผมโต๊ะก็จะ protect ให้เรียบร้อย เดี๋ยวอย่างตัวนี้เดี๋ยวต้องมา protect เพิ่มต่อหน่อยครับ ให้เรา safe เราที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดฝุ่นและความเสียหายกับพรมหรือพื้นที่หน้างานเขานะครับผม ไปดูตัวอย่างกันครับ ก็ถ้าอย่างตัวนี้ในแบบนะครับ3940นะก็จะเป็นตัวนี้ผนังนี้ที่เรารื้อนะครับอย่างที่ในแบบนี้ก็จะเป็นตัวนี้3มีดูห้องนี้40แล้วเราก็มาดู39ผนังนี้ก็จะถูกรื้อนะครับผม ซึ่งการรื้อก็จะรื้อตัวนี้ออกไปเลยแล้วก็จะทำการใส่ฝ้าแล้วก็ปูพรมกลับเข้าไปในที่ที่เรา รื้อออกไปนะครับ ซึ่งในโซนขวาเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น ซ้ายขวาอีกซึ่งใหญ่มากเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มีซ่อมเหมือนกันเก็บสีทำบัวล่างนะครับ ซึ่งเราจะให้ความสำคัญกับงานโพสเทคที่สุดเลย เพราะว่าหลายงานแล้วมากๆเลยเกิดความเสียหายกับลูกค้าแล้วเราเจ็บตัวเองนี่โอ้โห เราเสียน้อยเสียยากอย่างนี้ดีกว่าครับผม ตัวนี้ปึ๊บ ก็จะมีห้องนู้นกับห้องนี้ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะปูโปรเทคยาวเหมือนกันนะครับ อันนี้ได้เห็นพรมด้วยเนี่ยเดิมจะเป็นพรมอย่างนี้ ซึ่งเราจะรู้กันดีว่าถ้าพรมสกปรกแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะกวาดถูได้ง่ายๆแน่นอนมันจะเข้าไปในซอกเลย มาเดี๋ยวดูช่างอีกชุดนึงครับนี่ก็กำลังติดอยู่ กำลังเริ่มโปรเทคอยู่ข้างในเลยนะครับ ดูนะ เปิดออกได้ไหมนี่ ไม่ได้หรอ โอเค อันนี้ฝานวด นี่อันนี้ก็บริษัทผมนะ โปรโมทนะเทียนเพชรวิศวกรรม ติดต่อได้ นี่ก็ถังแดงนี้ก็คงรู้กันอยู่นะครับคืออะไรถังดับเพลิงนั่นเองนี่ก็ทางกฎของคอนโดนะครับแล้วแต่คอนโดนะจะต้องมีกฎของเขาส่วนที่เนี่ยเขาก็ต้องมีถังดับเพลิงด้วยในการปฏิบัติทำงาน ในตามเฉลี่ยตารางเมตรแล้วที่ทางคอนโดเขาวิเคราะห์มาแล้วกี่ถังก็ว่ากันไป อย่างผมนี่ก็ประมาณ4ถัง จะเป็นจุดๆไปครับผมแล้วก็จะ standby ไว้ตลอดเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินไฟไหม้เนี่ยเราก็นี่ได้ และที่สำคัญก็การทำงานคอนโดเนี่ยมีความยากอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องระบบ smoke fire alarm เนี่ยต่างๆเนาะเขาก็จะเข้มงวดหน่อยซึ่งพอพวกนี้โดนฝุ่นนิดเดียวก็ลองทั้งตึกแล้วนะครับก็ต้องคอยเอาใจใส่ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับผู้รับเหมาต่างๆเนาะหรือใครที่จะเข้ามาทำงานนะครับแนะนำไว้ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ได้งานที่คอนโดแล้วก็ scope หน้างานใหญ่มากก็โอเคก็ขอบคุณลูกค้ามากครับที่ให้ความไว้ใจผมนะครับโอเคครับขอบคุณครับ